รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รุ่งอรุณแห่งความหวังสาดส่องอีกครั้งในความมืดมิดเช่นกันกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังที่จะนำพาแสงแห่งความหวังไปจุดประกายให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวังได้กลับมามีความสุขและอนาคตที่ดีอีกครั้ง รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางไปพร้อมๆกับเรานะครับมาที่เขตบึงกลุ่มนะครับเพราะว่ามีบุคคลต้นเรื่องส่งเรื่องราวมาทางเพจนะครับให้กับเราว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่อนข้างน่าสงสารครับเพราะว่าเธอมีลูกชายอายุ 11 ขวบแต่มีปัญหาทางสมองมาตั้งแต่เกิดซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับทำได้เพียงแค่นอนติดเตียงนะครับและซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับสามีของเธอทิ้งเธอไปตั้งแต่ตอนลูกอายุ 1 ขวบทำให้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมานะครับและก็ต่อสู้ชีวิตมาอย่างลำพังครับ
ที่ผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าทำไมเราต้องมาที่เขตบึงกลุ่มและมาหาเธอเพราะว่าความขยันของเธอครับเธอทำงาน7วันโดยไม่มีพักนะครับ เอานี้ก่อนเริ่มแรกเลยเราจะมาเขาเรียกว่าสนับสนุนเธอก่อนดีกว่า
ครับ
คนดีๆแบบนี้ต้องสนับสนุนโดยการไปทานส้มตำร้านของเธอ
เธอขายส้มตำอาหารอีสาน
เธอขายส้มตำ อีสาน
ไปเลยครับ
เดี๋ยวสิครับใจเย็นๆเพราะว่ากำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
กำลังหิว
ไปครับ
ครับ
อยากกินเหลือเกิน
โลกทั้งใบของคุณเพชราคือลูกชายผู้พิการที่ป่วยติดเตียงสัญชาตญาณความเป็นแม่ของเธอไม่เป็นสองรองใคร7 วันที่เธอไม่มีวันหยุดเหมือนคนอื่นเพื่อประคองชีวิตลูกของเธอที่มีปัญหาทางสมองและมีผลกระทบตามมาอีกมากมายทั้งอาการแพ้โปรตีนที่ทำให้ลูกต้องดื่มนมที่มีราคาสูงซ้ำยังมีอาการลมชักที่เธอต้องคอยดูอาการตลอดเวลาด้วยความที่เธออาศัยอยู่กับลูกด้วยกันแค่2 คนไม่มีพ่อแม่สามีหรือญาติพี่น้องทำให้ชีวิตเธอไร้ที่พึ่ง
คือหนูไปคลอดลูกใช่ไหมคะแล้วหมอเขาไม่รู้สาเหตุว่าน้องเป็นอะไรนอน ICU 3 เดือนค่ะพอหมอเขาตรวจสาเหตุเจอน้องเป็นโรคแพ้โปรตีนเป็นโรคลมชักแล้วก็กลายเป็นเด็กพิการทางสมองค่ะตอนนั้นน้อง3 เดือนค่ะก็รู้สึกเศร้าใจค่ะที่ลูกเป็นแบบนี้ ตอน ลูกได้1 ขวบสามีก็ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ค่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงได้ทิ้งลูกไปแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่ก็ดูแลลูกคนเดียวได้ค่ะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้ลูกได้ค่ะ ค่าใช้จ่ายลูกเดือนละ 9,000 ค่ะมีค่าถุงนมแพมเพิร์สสายดูดเสมหะแล้วก็สาย NG แล้วก็ ยาค่านมอะไรอย่างนี้ค่ะต่อเดือนขายส้มตำได้กำไรเดือนละ 2,000 ถึง 3,000 ค่ะก็ไม่พอค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังมีคุณย่าที่ดูแลช่วยเหลือแบ่งเบานิดหน่อยค่ะญาติๆก็ช่วยเหลือกันค่ะ ขายของในห้องเพื่อลูกค่ะเพราะขายของด้วยดูแลลูกไปด้วยค่ะต้องคอยดูดเสมหะดูแลค่ะ เวลาไปซื้อของที่ตลาดก็จะฝากยายข้างบ้านดูแลให้ค่ะ
ลูกสะใภ้เขาก็ค้าขายได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็บางครั้งก็ไม่มีลูกค้าอย่างเงี้ย ย่าที่ช่วยหลานนี่เพราะ สงสารหลาน ช่วยมาตลอด เพราะเราเคยเลี้ยงเขามาแล้วไงคะตั้งแรกเกิดเลยค่ะจนถึง อายุ11 ขวบเนี่ยค่ะ ก็บางครั้งก็มาหาเขาบางครั้งก็ไม่มีเวลา มาหาหลานแต่แม่ก็ส่งตังให้เขาตลอดที่ดูแลหลานเขาแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะช่วยไปถึงกันไหนแม่ก็อายุมากแล้ว
แต่ในความหวังของคุณเพชราและลูกชายที่กำลังริบหรี่ลงเรื่อยๆโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงรีบเดินทางเพื่อไปเป็นกำลังใจให้กับแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สู้ชีวิตคนนี้ด้วยความหวังเพียงให้เธอและลูกที่ป่วยติดเตียงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีทุนมาสร้างรายได้เพื่อเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาลูกช่วงหน้าเราไปพบกับเธอกันครับ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเดินทางมาที่เคหะบางกะปิเพื่อช่วยเหลือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างคุณเพชราแสงแห่งความหวังเล็กๆจากรายการอาจช่วยต่อยอดให้แม่ลูกได้มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคตและกลับมามีความสุขอีกครั้งในรอบหลายปี
วันนี้ส้มตำเปิดขายไหมครับ
ขายค่ะ
ขายเหรอแล้วนั่งทานที่ไหนหน้าหรือว่าข้างในห้อง
สั่งกลับบ้านค่ะ
อ๋อเหรอโดยบ้านสั่งกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
โอเคเชิญเชิญเชิญ
เดลิเวอรี่อย่างเดียว
ค่ะวันนี้ก็ทำน้ำยาขนมจีนด้วยค่ะ
ชุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ชุดละ40ค่ะ
โอ้โหมีตีนไก่ด้วย
คุณเพชรา
ค่ะ
เนี่ยตั้งใจมาเลยนะมาอุดหนุนเลยนะ ส้มตำผมเข้ามายังไหนโต๊ะนั่งไหนโดยมากแล้วลูกค้ามาเนี่ยเขาจะทำยังไง
ลูกค้าส่วนมากจะซื้อไปกินที่บ้านค่ะ
แล้วก็ที่ห้องตามห้องต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าขายนี่ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำค่ะ
ไม่ได้ลูกค้าขาจรแน่นอน
ใช่ค่ะ
นี้
นี่เห็นมีขนมจีนด้วยขนมจีนนี่คืออะไรเป็นเมนูพิเศษหรือว่าทำทุกวัน
ใช่ค่ะ อันนี้ นานๆทำทีค่ะอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อวันนี้ก็เลยมี
โอ้นี่ พวกเราสองคนก็โชคดีสิ
โชคดี
ค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
ใส่ เท้าไก่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะสั่งส้มตำเดี๋ยวคุณเพชราไปทำให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาอะไร
เอาแซ่บๆผมเอา
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าเอาแบบนัวๆแซ่บๆไม่เป็นไร
เอาปูปลาร้าแล้วก็มีอะไรบ้าง
มีส้มตำปูปลาร้าตำไทยตำถั่วตำแตงค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำให้พี่หน่อยป่ะแต่พี่รอนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจารย์ก็อยากกินเล่นๆ
ไม่เล่นแล้ว รสชาติขนาดนี้
หลังจากได้ชิมอาหารของคุณเพชราเพื่อสร้างกำลังใจให้เธอแล้วเรามาฟังเรื่องราวการสู้ชีวิตของคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกป่วยติดเตียงว่าอะไรที่ทำให้เธอหยุดสู้ไม่ได้แม้แต่วันเดียว
เดี๋ยวมีเรื่องถามอีกเยอะแยะมากมายแต่ถ้าตรงนี้เดี๋ยวขนมจีนหมดก่อน
ได้
ไปคุยข้างล่างกันดีกว่านะ
ได้ค่ะ
โลกทั้งใบสำหรับคุณเนี่ยหมายความว่ายังไง
คือลูกค่ะ
โฟกัสไปที่ลูกอย่างเดียวเลย
โฟกัสที่ลูกอย่างเดียวค่ะทำงานหาเงินเลี้ยงลูกค่ะ
ที่เขาบอกว่าคุณเพชราทำงาน7 วันโดยไม่มีเวลาพักเลยไหนจะต้องเอาเวลามาดูแลลูกอีก เหนื่อยไหมถามจริง
เหนื่อยค่ะแต่ก็สู้ค่ะสู้เพื่อลูกค่ะ
เพราะเราเหนื่อย เวลาเราเหนื่อยเนี่ยเรา
เวลาเหนื่อยหนูก็เห็นหน้าลูกหนูก็มีกำลังใจค่ะชื่นใจค่ะ ก็มีแรงขายของต่อไปค่ะ
อะไรมั่งที่เรารู้สึกว่าท้อจะไม่ไหวเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งรายจ่ายรายรับมันโอเคไหม
เหนื่อยตรงนี้ค่ะเพราะว่าขายของก็ได้กำไรเดือนละ 2-3 พันค่าใช้จ่ายลูกก็เดือนละ 9,000 ค่าน้ำค่าไฟค่าห้องก็ เยอะค่ะ
ถ้า คุณเพชราได้เงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยจะคิดไปทำอะไร
จะเก็บไว้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้ลูกค่ะ
อุปกรณ์การแพทย์
ใช่ค่ะ
คือมันจำเป็น
อย่าง
จำเป็นคือ
มาก
ใช่ค่ะคือแบบถุงนมแล้วก็สายดูดเสมหะสาย NG ที่น้องใส่จมูก
เราทำใจไว้ไหม
ทำใจค่ะหมอเขาบอกว่าคุณแม่ทำใจไว้นะเพราะว่าลูกอยู่กับเรา ไม่ได้ตลอด
เขาบอกไหมว่าน้องจะมีอายุประมาณเท่าไหร่
หมอเขาเคยบอกว่า5 ปีค่ะแต่ตอนนี้น้อง11 ขวบค่ะ
โอ้11 ขวบแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะว่า พลังกายพลังใจของแม่ไงที่คอยประคบประหงมน้องมาตลอด
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณเพชรชลาไว้ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับของครอบครัวคุณเพชรลานะครับ
ต้องขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังนะคะที่มาช่วยเหลือหนูกับลูกค่ะแล้วก็ขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะที่มอบทุนให้น้องภูมิค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข
คุณผู้ชมครับ สำหรับเคสในวันนี้นะครับผมพูดได้เลยว่าความโดดเดี่ยวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเธอได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราอาศัยอยู่ในสังคมหรือว่าในกรุงเทพมหานครเป็นสังคมที่ใหญ่ๆเนี่ยนะใครก็โหยหาถึงกำลังใจแต่สำหรับคุณเพชราแล้วเนี่ยเขามีลูกที่ป่วยและติดเตียงเป็นโรคทำไมให้กับเธอครับ
ครับ ทางรายการขอเป็นกำลังใจและความหวังเล็กๆให้กับคุณเพชรลาและทุกๆคนที่กำลังต่อสู้ชีวิตเพียงลำพังถ้าคุณท้อคุณสิ้นหวังคุณหมดหวังคุณติดต่อมาทางเพจรายการของเราได้เลยนะครับพวกเราพร้อมที่จะเป็น ประกายแสงแห่งความหวังให้พวกคุณเองครับ
ครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะจากไปอยากให้ผู้ชมได้ฟังประโยคนี้ให้ดีนะครับ
ครับ
การส่งต่อความสุขจะสร้างสังคมที่มีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่คมมากครับคม
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.